ต้องการอะไหล่รถยนต์นึกถึงเรา ซี แอล อะไหล่ยนต์เรามีอะไหล่ไว้บริการคุณ เรารับประกันสินค้าทุกชิ้น หก เดือน สนใจติดต่อ ซี แอล อะไหล่ยนต์ครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่ในรุ่นการแข่งขัน Lady Race Thailand นะครับวันนี้เราก็มาสัมภาษณ์น้องคนหนึ่งมีนามว่าอะไรครับ
แก้มค่ะ
แอมเจนี่
น้องแก้มน้อง แก้ม
อ่าฮะน้องแอม
มาจาก
มาจากทีมไหน
บอลอะไรซิ่งสามพรานส่งเข้าประกวด
มาจากทีม
บอลอะไรซิ่งสามพรานค่ะ
มาจากบอลอะไรซิ่งสามพานนะครับวันนี้พิกัดคันนี้เคยขับไว้เท่าไหร่
ขับดีสุดสิบสามศูนย์ค่ะ
เป็นเป็นไงสิบสามศูนย์
อ๋อ วิ่งแค่นี้ แล้ว
มึงขับได้หรือเปล่า
ไม่ได้หนักนม
ไม่ใช่หนักนมนะครับหลังเท้าตกหนักนมแล้ววันนี้นะครับก็มาอยู่ทีมแรกครับเดี๋ยวไปทีมต่อไปไปว่าเป็นทีมใคร สวัสดีครับสวัสดีครับมีนามว่าอะไรเอ่ย
ฟางค่ะ
มาจากทีม
มาจากอู่ เอ็ม เอ็ม คอมเร็วค่ะ
เอ็ม เอ็ม ของมาเร็วเป็นรู้จักไหม
รู้ค่ะ
ซาเล้งอ่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหคันนี้พิกัดวิ่งเอาไว้เท่าไหร่
สองที่สุดวันนี้สิบสองหนึ่งค่ะ
สิบสองจุดหนึ่งพี่น้องเอ้ยเป็นไง
อายเลยค่ะ
อายไหมมึง
ค่ะ
อายนะครับอายทำหน้ายังไง นั่นแอปแบลอีกแล้วครับเพื่อนๆครับนี่ครับจากทีม เอ็ม เอ็ม นะครับ เอ็ม เอ็ม ของเร็วเนาะครับผมจากน้องฟางนะครับครับผมเชียร์แรงใจแรงเชียร์กันแล้วกันเนาะไปทีมต่อไป
ทีมต่อไปค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
อ่ะมาจากทีมอะไร
ช่างพร้อมค่ะ
ฮะ
ช่างพร้อมค่ะ
โอ้ช่างป๊อปนะครับพิกัดคันนี้ทำเวลาไว้เท่าไหร่ สิบที่นี่สิบสองจุด สิบสองจุดแปดนะครับโอ้โหได้ข่าวว่า เป็นระดับมือพระการอยู่คลองห้าเลย ใช่ไหม
ใช่
เป็นระดับมือพระการอยู่คลองห้าเลยหละละนี่แชมป์คลองห้านะครับแต่วันนี้ครับขอโทษทีครับ
ลองมาดู
ลองมาดูไหม
ครั้งแรกค่ะ
เคยมาวิ่งไหมที่นี่
ไม่เคยเคยผ่าน
แล้วเป็นไงบ้าง
ก็
ลื่นดีขอบคุณมากครับผมสนามนี่เป็นอะไรที่อลังการมากลื่นดีนะครับจากน้องบอกมานะครับโอเคครับขอบคุณมากครับไปดูต่อไป สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต่อไปค่ะ อันนี้ก็เจ้าแม่เทพนครนะคะ
อ่ะฮะนี่ครับนางฟ้าจากเทพนครได้ข่าวว่าเป็นแชมป์อยู่เลยคนนี้มีนามว่า
อ่าใช่ค่ะ ชื่อพลอยค่ะ
น้องพลอย น้องพลอยนี่เป็นอะไรกับออฟ ออฟมาเร็วหรือเปล่าอ๋อออฟอ๋อเป็นกิ๊กขอพูดออกไม่ได้นะครับนะครับเป็นกิ๊กกันนะครับนี่ครับน้องพลอยนะครับแชมป์นะครับ
วันนี้มีความมั่นใจขนาดไหนคะ ใช่ค่ะ
อ้าวยังไงวะเนี่ยกูโปรโมทไปซะเยอะเลยนี่แชมป์นะครับระดับแชมป์มือประการสนามเทพนคร
มั่นใจค่ะมั่นใจ ไม่มั่นใจทุกสนามอ่ะ
อ้าวยังไงวะเนี่ยไอ้ละละยังไงวะนี่เขาบอกว่าสู้เต็มที่แต่น้องคนนี้บอกเออไม่มั่นใจแล้วเท่าไหร่
สับเกียร์ทีนี่ผู้ชายอายเลยนะคะ
อ่ะน้องบอยบอกว่าเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวดูว่าเป็นไงจับตาดูไว้ดีๆนะครับคนนี้ครับเดี๋ยวพี่ช่วยกันถ่ายดูนะครับสับเกียร์เนี่ยครับโชว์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 ไปดูต่อไปเลยนะครับ
โอ้ต่อไปค่ะอันนี้สุดสวยของเรา
นี่ครับ สวัสดีครับนี่ครับมีนามว่า
น้องแอนเตอร์
แอนเตอร์ นะครับโอ้โหวันนี้พิกัดคันนี้ที่ขับเอาไว้วันนี้เท่าไหร่น้องเอ้ย
เอ่อ คันนี้
อ่าฮะ
ค่ะปกติคันนี้อยู่ที่สิบสอง
สิบสองจุดหนึ่งปกติแต่วันนี้ไม่ปกตินะครับเพราะน้อง
วันนี้วันนี้วันนี้ลองคุยนิดนึงค่ะว่าวันนี้เราจะเอาเท่าไหร่
อ่าฮะ
ก็ ทำให้ดีที่สุดอะค่ะ
ทำให้ดีที่สุดนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับจากน้องแอนเตอร์นะครับผมเข้าใจนะครับว่าเพื่อนๆนะครับเป็น เอฟ ซี น้องมาอยู่แล้วตอนนี้ครับโอ้โหครับคนนี้ครับกำลังมาแรงนะครับ เออบ่นอะไรบ่นอะไรอะไรไม่รู้เบื่อผัวอะไรประมาณนี้ประมาณพันกว่าไลค์นะครับโอ้โหเดี๋ยวนี้ครับสุดยอดครับตั้งแต่เป็นนักแข่งมานี่ครับ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดานะครับอ๋อตอนนี้โสดนะครับโอเค
โสดด้วย
อ่ะโสดก็โสดเฮ้ยโสดปะวะเดี๋ยวดูกันอ๋อโอเคโสดก็โสดนะครับโอเคเดี๋ยวไปอู่ต่อไปเลยครับ
จริงนะ ต่อไปค่ะ
สวัสดีครับครับผม
จากอู่ไหนคะ
จากอู่ไหนเอ่ย
เซอร์วิสค่ะ ออเซอร์วิสค่ะ
ออเซอร์วิสซ้ำ อ๋อชะอำกูก็เลยว่าซ้ำครับโอ้ซ้ำไหนวะ
น้องน้องแนะนำตัวนิดหนึ่งชื่อน้องอะไรคะ
ครับผม
กีตาร์ค่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะ
ชื่อว่า
กีตาร์ค่ะ
กีตาร์ อ๋อที่เล่นกันแบบอ๋ออย่างนี้ไม่ใช่นะอ๋อไม่เกี่ยวนะครับ
ไม่ใช่แบบนี้ค่ะแบบนี้แบบผู้หยอง
นะครับผม อ๋อกีตาร์นั้นไวโอลินควายโอ้ยนะครับขอโทษที่ครับออกไมค์นะครับไม่ได้นะครับนะครับก็เป็นไวเอ้ยอะไรนะกีตาร์น้องกีตาร์นะครับโอ้โหวันนี้พิกัดรถคันนี้เท่าไหร่ โอเคผมให้เวลาคิดสามเดือนนะครับแล้วค่อยมาตอบก็ได้นะครับ อ๋อรถเพิ่งทำเสร็จนะครับก็เอาใจช่วยแล้วกันเนาะ
อ่าตอนนี้เรามาแฟชั่นเลยค่ะ
อ่าที่ว่าพี่ดูนะน้องเนี่ยต่อให้พวกพวกคนนั้นเยอะเลยนะเนี่ยเพราะว่ามาแบบ อลังการอ๋อต่อให้นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับไปอู่ต่อไปเลย
รูปร่างไม่สองกัน ความสามารถ
อ้าวนี่นะครับมาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มีนามว่าอะไรเอ่ย
ชื่อปูค่ะ
อะ
เวดี้ค่ะ
ปูเบอรี่นะ น้องบูลลี่
ชื่อน่ารักอะค่ะ
น่ารักกว่ามึงอีกนะครับนะครับไม่ต้องทำหน้าแอปแปลวอามาจากท่านหน่อยหลุมดินส่งเข้าประกวดเนาะวันนี้เราคิดว่าจะคว้าแชมป์ได้ไหม
เอ่อ
โอเคครับขอบคุณมากครับผมโอเคครับอ๋อ
เราจะได้ยินจากประโยค
ยังไม่หมดนะหยอง
อ๋อยัง
นี้นะคะ
ครับ
ยังไม่หมดนะเหลือบิวเอกอินเตอร์ซิ่งอีกหนึ่งคันกำลังลงไป
ค่ะจะทำให้เต็มที่ให้ดีที่สุดนะคะ
ครับผมวันนี้นะครับผมบอกเลยครับเสืองไอ้สิงห์เหนือเสือใต้ทั้งนั้นเลยนะวันนี้เยอะนะเยอะนะนะเอาใจช่วยแล้วกันเนาะ
ไงความมั่นใจแค่ไหนคะ เต็มร้อยค่ะ นี
เต็ม่ร้อยนะครับโอ
ลูกนี้เต็มร้อยค่ะ
้ครับไม่ธรรมดานะครับเต็มร้อยนะครับเอาใจช่วยแล้วกันไหนอีกหนึ่งคันอยู่ไหน
บิวบิว
หมิวครับหมิวเอกอินเตอร์ซิ่ง
เอกอินเตอร์ค่ะ
อยู่ไหนครับอ้าวแล้วรถล่ะรถล่ะ รถยังไม่มามาสัมภาษณ์ก่อนแล้วกันนี่ครับอีกหนึ่งบุคคลนะครับ Lady and Gentlemen เอ้ยไม่ใช่ Lady Thailand นะครับ สวัสดีครับนี่ครับ
นี่ค่ะอ่าแนะนำตัวนิดหนึ่งค่ะ ชื่อหมิวค่ะ
ครับมาจากทีม
เอกอินเตอร์
เอกอินเตอร์ซิ่ง
มหาชัย
มหาชัยคิดว่าวันนี้เราจะมาล้มแชมป์ได้ไหมเพราะมีแชมป์เก่าอยู่นะ อ้าว ไปไม่ต้องแข่งไปกลับบ้านเลยไปโอ้ไม่ใช่นะครับ
ความมั่นใจเกินร้อย
เกินร้อยไหม
เกือบ
เกือบเกินร้อยนะครับวันนี้เป็นอะไรไม่มีใครกล้าตอบอะไรเลยไม่มั่นใจนะครับแต่ก็เอาใจช่วยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเจอกัน อ่ะนะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยนะครับให้ test run แล้วนะครับ lady นะครับในในรุ่น lady ปากสี่สี่มิลนะครับเพื่อนๆนะครับโอ้โหวันนี้มันมากครับโอ้โหนี่ครับเหล่าบรรดานะครับ ทรงระดับมือพระการเข้าประกวดทั้งนั้นเลยครับสำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวไปดูในรายการกันไป